ย้อนไปเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว เขาก็คือซุปเปอร์สตาร์คนหนึ่งของประเทศไทยที่ได้รางวัลขวัญใจมหาชนอยู่หลายปีครับ เรื่องนี้ถ้าหากไม่ความสามารถไม่ถึงจริงๆ ก็จะไม่ได้มาง่ายๆนะครับ เพราะการวางตัวของบี้เดอะสตาร์หรือบี้สุกฤษฎิ์นั้น เขาเป็นคนที่นอบน้อมถ่อมตนทำงานเต็มที่ผู้คนถึงรักเขาครับ และตอนนี้ชีวิตของบี้ก็ได้เปลี่ยนไปเป็นอย่างมาก เขาเป็นถึงดาราคนดัง แต่ตอนนี้เขาใช้ชีวิตแบบธรรมดามากๆ ใครจะเชื่อหรอครับ ว่าคนที่หน้าตาหล่อเหลาเอาการขนาดนี้ เขาจะเข้าวัดฟังธรรมไม่ยึดติดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายมากๆ บี้สุกฤษฎิ์เขาก็จะมีลงสตอรี่ว่าตนนั้นได้ปฏิบัติธรรมตามพื้นที่ต่างๆ นี่แหละครับ คือจิตใจที่สงบของจริง โดยที่มีความสุขภายในใจครับ